สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเองนายไหลคนเดิมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม arknights กันอีกเช่นเคย รอคอยกันมาเนิ่นนานนะครับสำหรับน้องชายคนเล็กสุดของซุยอย่าง yu ความสามารถของเขาจะเป็นแบบไหนจะคุ้มค่ากับการกดหาหรือไม่เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆตามสไตล์วัยรุ่นเซิร์ฟจีที่ถังแตกหากระตังไปกด skin Delta Force กับช่วง Operator Review
我可不会白白出手，嘿嘿，不过价钱也好商量。
yu หรืออุ๋ยอ่าแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับแต่ในคลิปนี้ผมขอเรียก yu แล้วกันนะมันถนัดปากมากกว่ามันในคลาส Defender หก ดาวสาย Primal Defender และเป็นตัวละคร Limited อีกด้วย Trait ของเขานั้นจะสามารถบล็อกศัตรูได้สามเป้าหมายและสร้างความเสียหายธาตุได้ Talent แรกเมื่อบล็อกศัตรูอยู่จะได้รับ buff Sanctuary ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้จะยังสร้างความเสียหาย Art สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack และสร้างความเสียหายธาตุ Burn สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ทุกวินาทีแก่ศัตรูที่อยู่บล็อกอยู่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออธิบายความเสียหายธาตุประเภท Burn ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อตีติดธาตุนี้จะมีไอคอนวงกลมขอบแดงๆที่ใต้หลอดเลือดของศัตรูเมื่อหลอดธาตุนี้แตกจะสร้างความเสียหายธาตุทันที เจ็ดพัน หน่วยและทำการลดค่า res ยี่สิบ หน่วยเป็นระยะเวลา สิบ วินาทีซึ่งค่อนข้างดีมากๆครับกับตัวละครที่ทำ damage art เป็นหลัก Talent สอง เมื่อมีโอเปอเรเตอร์อยู่บนสนาม สี่ ตัวขึ้นไปจะฟื้นฟู เอช พี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี และฟื้นฟูหลอดธาตุทุกวินาทีให้กับตัวเองมาที่สกิลกันบ้าง สกิลแรก Passive จะตกเป็นเป้าหมายมากยิ่งขึ้น เมื่อกดใช้งานจะเพิ่ม Max เอช พี และ Defense ให้กับตัวเอง เมื่อถูกโจมตีจะสร้างความเสียหายธาตุ Burn สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack แก่เป้าหมายตัวดังกล่าว โดยรวมเป็นสกิลที่เน้นเอาไว้ชนศัตรูเป็นหลัก แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นสกิลที่ต้องโดนตีก่อนถึงจะได้ เอส พี แถมก็ถือว่าใช้เยอะระดับหนึ่ง เลยหาโอกาสเอามาใช้งานได้ค่อนข้างยากสกิล สอง เมื่อสกิลทำงานจะสร้างความเสียหาย art สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ใกล้เคียงทันที หลังจากนั้นจะทำการย้ายศัตรูช่องทางพื้นล่างทุกตัวที่อยู่ในระยะของสกิลเข้ามาที่ตำแหน่งของ yu เพิ่มบล็อกบวกสอง เพิ่ม Max เอช พี เพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง และการโจมตีจะสร้างความเสียหาย art เป็นสกิลที่ทำ damage ได้ดีที่สุดของ yu แล้ว พวก buff เพิ่ม เอช พี กับ Attack เนี่ยจะเพิ่มมาก่อนที่จะดึงศัตรูทำให้การันตีได้ระดับหนึ่งว่าจะไม่โดน one shot แน่ๆ ส่วน เอช พี ที่ใช้นั้นถือว่าน้อยเอามากๆ แถมเงื่อนไขในการดึงนั้นก็เข้าใจง่าย เพราะขอแค่ศัตรูที่ดึงมานั้น มันยืนอยู่ในช่องที่สามารถเดินกลับไปใน route ของตัวเองได้ เท่ากับสามารถดึงมาได้แล้ว แต่ถ้าหากว่าศัตรูตัวดังกล่าวนั้น อยู่ในจุดที่ไม่สามารถเดินกลับไปได้ ก็จะไม่สามารถดึงได้เช่นกัน ถ้าเป็นตัวที่ล่องหนอยู่แล้วก็ดึงไม่ได้นะครับ พูดดักไว้ก่อนเผื่อมีคนถามสกิล สาม เมื่อสกิลทำงานจะทำการเพิ่ม Max เอช พี Attack และ Defense ให้กับตัวเอง ทำการแจกเอฟเฟกต์ของ Talent สอง ให้กับ Operator ทุกคน และทำการสร้างกำแพงไฟบนสนาม เมื่อมี Operator คนอื่นๆสร้างความเสียหาย art ผ่านกำแพงไฟจะสร้างความเสียหายธาตุ Burn เพิ่มเติมสูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เมื่อศัตรูทำการโจมตี รูปแบบ projectile ผ่านกำแพงไฟมา จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะล้างการโจมตีครั้งนั้นไป เป็นสกิลที่ทำให้ตัวละคร damage arts ของคุณสามารถตี damage burn ได้ โดยวิธีการใช้งานกำแพงนั้น ขอแค่เราวางตัวละครที่จะทำ damage arts เนี่ยหันหน้าไปในทิศทางเดียวกันหรือตรงกันข้ามกับหยูก็ได้ครับ เพราะขอแค่เราทำ damage arts ใส่กำแพง ก็ได้ damage burn มาแล้ว ซึ่งตัวละครที่จะเอามา combo กับหยูเนี่ยค่อนข้างมีเยอะเอามากๆ แต่คนที่คุ้มเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่คนได้แก่วิเวน่าเซอร์เทอร์เคียวเบ้จีจีเบสอัลเตอร์และคนที่คุ้มสุดๆเนี่ยจะเป็นตัวของแรปแลนอัลเตอร์ด้วยความที่ว่าสกิล สาม ของนางนั้นตีแบบ global range เช่นเดียวกันกับ จี จี แต่จุดที่คุ้มกว่า จี จี นั่นก็คือเรื่องของการทำ damage ไม่ว่าจะเป็น damage arts ปกติและ damage ที่เป็นแบบ dot รวมทั้งมาแก้จุดบอดของแรปแลนนั้นที่ไม่มีเมิร์นเลสเลยทำให้ damage burn ของสกิลอยู่นั้นมาช่วยกลบจุดบอดนี้ได้ และไหนจะเป็นเรื่องของ เอส พี ของตัวหยูกับแรปแลนเพราะ เอส พี อยู่น่ะใช้อยู่ที่ ห้าสิบห้า หน่วย และตัวของแรปแลนใช้ เอส พี อยู่ที่ ห้าสิบสี่ หน่วย แถมระยะเวลาของสกิลทั้งสองคนเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมาก โดยอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้า วินาที และแรปแลนอยู่ที่ สี่สิบ วินาที ทำให้เวลาเล่นคู่กันเนี่ยจะมี downtime อยู่ที่ หก วินาที ทำให้ทั้งสองคนเป็นคู่หูที่เล่นได้ดูดีที่สุดแล้วล่ะครับ แต่จะเอาคนอื่นมาเล่นด้วยกันก็ได้นะ ของดีอย่างนี้แบ่งๆกันใช้ แล้วไหนจะเรื่องที่มันสามารถกัน damage projectile ได้ ถึงแม้มันจะเป็นแค่โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ได้การันตีแบบของโลกอส แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยได้เยอะระดับหนึ่งแหละนะ แต่กำแพงไฟนี้จะใช้กับพวกสกิลที่เป็นประเภท Untargetable ไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสกิล สอง ของทอนอัลเตอร์ที่จะเป็นการปา unit ออกไปข้างหน้า ถึงแม้มันจะทำ damage arts ก็จริง แต่จะไม่สามารถรับผลจากกำแพงไฟได้ การอัพสกิลนั้นจากที่เล่นมาส่วนตัวผมแล้วแนะนำให้ทำสกิล สอง กับสกิล สาม ก็พอแล้วครับ จะทำสกิลไหนก่อนก็ได้ ถ้าหากว่าคุณอยากจะดึงมอนมาตบตึงๆเนี่ยก็อัพสกิล สอง ก่อนเลย แต่ถ้าหากคุณจะเอามา support เพื่อนไว้ combo เล่นกับพวกแรปแลนหรืออะไรพวกนี้ ก็แนะนำไปทำสกิล สาม ก่อนเลยนะครับ ในส่วนของ pot ที่แนะนำนั้นเช่นเคยครับ pot หนึ่งก็จบได้ทุกคอนเทนต์แล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะกด pot เพิ่มเนี่ยผมแนะนำไปที่ pot สาม เลยครับ เพราะจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ buff Sanctuary จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของโคตรดี และถ้ายังมีงบอีกแล้วก็ก็ไปจบที่ pot ห้า ได้เลยครับ จะช่วยเรื่องของการ regen เลือดกับหลอดธาตุได้ดีขึ้น ยังไงก็กดกาชากันอย่างมีสติแล้วกันนะครับ ตู้หลังจากนี้ก็ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกัน โดยสรุปแล้วอยู่นั้นเป็นตัวละครที่เล่นได้ทุกคอนเทนต์ ยิ่งล่าสุดคอนเทนต์ยากๆอย่าง Vector Breakthrough เนี่ยก็มีคนเอาอยู่ไปเล่นแบบตัวน้อยก็ผ่านมาแล้ว เรียกได้ว่าอยู่นั้นเป็นตัวละครที่โกงตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทั้งถึกทั้งมี regen เลือด และล้างหลอดธาตุถึงแม้มันจะไม่เยอะมากอะไรก็ตามนะ แต่ก็พอยื้อได้ระดับหนึ่ง damage แรงชงธาตุเก่งเป็นตัวเปิด combo ใหม่ๆได้เยอะ ยกตัวอย่างเช่น combo หมาไฟที่ประกอบไปด้วยอยู่กับแรปแลนอัลเตอร์และ จี จี เป็นต้น จนถึงตอนนี้ยังไม่มีสายลิทริสหกดาวที่แปะธาตุ burn ได้ แต่การที่ทำให้โอเปอเรเตอร์ที่ตี damage art เนี่ยสามารถตี damage Burn ได้ในเกมตอนนี้ก็นับได้ว่ามีแค่อยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับ ส่วนข้อเสียนั้นก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆมากเรื่องของ cost ของสายนี้ที่ค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งแต่ถ้าหากว่าคุณเล่นตัวละครอย่าง อี ดับเบิลยู มาก่อนหน้านี้แล้วก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากหรอกนะและอีกข้อก็คือการที่มันเป็นตัวละคร limited เนี่ยแหละผ่านรอบนี้ไปเจออีกทีเป็น raid แฝงรอบหน้าต้องวิ่งสามร้อยอีกและในส่วนของความคุ้มค่าของตัวละครนั้นก็คือ ก็กดแม่งไปเถอะตัวละครที่ทำได้แบบนี้มันมีไม่ค่อยเยอะนะยังไงใครที่กดหาก็ขอให้โชคดีแล้วก็ออกไวๆแล้วกันนะครับและเช่นเคยคลิปรีวิวนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นอย่าลืมดูรีวิวเจ้าอื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจไว้ด้วยล่ะและก็ขอขอบคุณเหล่า member ที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะฮะวูคลิปรีวิวตัวต่อไปจะเป็นตัวละครตัวไหนอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยล่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
弟弟哭，妹妹笑，酸甜苦辣熬一灶。你一块，我一碗，姐姐睡了留一排。
Skin Delta Force แพงชิบหายเลย